ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่เชียงคำ
อำเภอเชียงคำเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งอยู่บริเวณทางภาคเหนือของประเทศไทย และยังมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมชนเผ่าและล้านนา อย่างมีเสน่ห์ที่น่าตรึงใจมากเลยนะครับ ใจกลางเมืองของอำเภอเชียงคำจะมีตลาดบ้านๆที่ขายของพื้นเมืองตอนเช้าๆและสายๆมาก็จะปิดนะครับ และนี่คือเหตุผลที่พวกเราจะต้องมาแต่เช้าเลยนะครับ จะได้มาทันตลาดตอนเช้านี้
ตอนนี้เราก็ไปกำลังจะพาสาวๆไป จู่โจมที่ตลาดเชียงคำนะครับ ไป แอลกาดเชียงคำกันดีกว่า จังหวัดพะเยา
ตลาดที่นี่จะปิดถนนเพื่อจะขายของกันเลยนะครับ มีทั้งของสดของคาว สินค้าพื้นเมืองพื้นบ้าน ของชาวบ้านที่เพาะปลูกกันเองและนำมาขายวางกับดินนี่เลยนะครับ มีเสน่ห์มากเลย บรรยากาศก็คึกคักมาก ของกินเพียบเลยนะครับ ในตัวอาคารก็จะมีสินค้าเบ็ดเตล็ดเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลย บรรยากาศตลาดพื้นเมืองบ้านๆแบบนี้นะครับ อาจจะถูกแทนที่ด้วยห้างสรรพสินค้ามากมาย แต่มันมีเสน่ห์ไม่เท่ากับตลาดแบบนี้นะครับ อำเภอเชียงคำยังมีที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งเลยนะครับ สามารถตามไปดูคลิปที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับ
ผมจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือจะกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ